ต่อไปเราจะมาดูการใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะครับ รุ่นนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กปุ๊บดูดติดได้ โลโก้นี้ไม่เกี่ยวครับโลโก้เนี่ยถ้านำไปใช้เนี่ยเราจะอำพรางโดยการลอกทิ้งออกก็ได้แต่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณไปเห็นที่ไหนแล้วซื้อได้นะครับระวังในเรื่องเวลาที่ปรากฏ เวลาจริงในไทยนะครับจะต่างกันนะครับห่างกัน1ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณไปซื้อของที่ว่าเขานำเข้ามาจากเว็บจีนเนี่ย เวลาจะห่างกัน1ชั่วโมงนะครับทั้งเวลาของการ real time และเวลาในการ บันทึกประวัติการเดินทางต่างๆจะเพี้ยนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือไม่สามารถที่จะ สร้าง user เพื่อให้มีการติดตามแบบกลุ่มหรือว่า GPS หลายๆตัวเนี่ย5ตัว10ตัว20 30 40 100ตัวเนี่ย ไม่สามารถสร้าง user ให้ทำการล็อกอินทีเดียวติดตามได้ทุกตัวพร้อมกันนะครับระวังตรงนี้
GPS ที่ดีจริงๆเนี่ย สำคัญที่สุดเลยคือเมื่อมันจอดนิ่งอยู่กับที่ในตัวอาคารมันเลี้ยวเข้าตัวอาคารเข้าไปจอดในบ้าน เข้าไปจอดใต้ตึกสักพักหนึ่งเมื่อมันไม่ไปไหนมันอยู่กับที่ ตำแหน่งต้องไม่กระเด้งกระดอนเพี้ยนเป็น1กิโลเมตร500เมตร300เมตรไปอีกซอยหนึ่งนะครับหลายคนไม่สังเกตเพราะว่าหลายคนเนี่ย ดูตำแหน่งแค่ตอนที่มันวิ่งอยู่กลางถนนกลางแจ้งเท่านั้นแต่เขาไม่ได้ดูว่าเมื่อว่าวิ่งเข้าจอดตัวอาคารสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นตำแหน่งมันก็จะหายเพี้ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วครับ
ดูติดเหล็กได้นะครับ อันนี้มีแรงดึงครับของแม่เหล็กนี้ประมาณ5กิโลกรัมนะครับหมายความว่าแน่นมากๆนะครับ สมมุติว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ภายในตัวรถได้ สมมุติว่าคุณเป็นตำรวจเนี่ย คุณก็เข้าไปในรถคนร้ายไม่ได้แต่ว่าคุณต้องการติดตาม คนร้ายเนี่ย คุณก็เอาตัวนี้เลยครับแปะใต้ท้องรถนะครับปั๊บ แน่นมากๆนะครับไม่หลุดนะครับแปะผมจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับใช้ง่ายมากนะครับใช้ดูผ่านแอปก็ได้ แอปบนมือถือผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับบน PC บนเครื่อง Mac บน iPad บนแท็บเล็ต ดูได้หมดเลยนะครับดูออนไลน์ได้หมดเลยนอกจากนี้ยังดูแบบออฟไลน์ได้ด้วยออฟไลน์คืออะไรออฟไลน์ก็คือส่งข้อความ SMS ไปขอตำแหน่งก็ยังได้ ส่วนออนไลน์ real time ออนไลน์ real time นี่ฟรีทั้งหมดนะครับฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ ออนไลน์ฟรีไม่มีรายเดือนไม่มีรายปีไม่มีทุกไม่ว่าปีไหนเดือนไหนวันไหนไม่มีค่าบริการทั้งหมดนะครับออนไลน์ฟรีตลอดชีพแล้วก็ real time สดๆก็คือมันวิ่งอยู่ก็เห็นว่าวิ่งอยู่นะครับเคลื่อนที่ปุ๊บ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  refresh ทุกๆ15วินาทีนะครับตัวนี้ครับทีนี้เราจะมาใช้ตัวนี้กันนะครับ เราต้องเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ทำไมต้องใช้เน็ต เพราะว่าเราต้องดูแบบออนไลน์ เราต้องใช้เน็ต ทีนี้ซิมนี่ผมแนะนำซิม True นะครับซิม True นี่ เราเปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมาจะเป็นอย่างนี้ นี่คือช่องใส่ซิมนะครับ ช่องใส่ซิมนะครับ นี่คือช่องเสียบสายชาร์จนะครับ สายชาร์จหัวชาร์จที่ต้องเป็นไมโคร USB นะครับ ใช้สายชาร์จมือถือของตระกูล Android สมาร์ทโฟน Android แทนได้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราจะมีสายชาร์จแถมไปให้ด้วยนะครับ นี่แล้วตรงนี้คือช่องใส่ซิม การใส่ซิมเนี่ย รุ่นนี้จะทำการหงายซิมขึ้นนะครับอย่างนี้หงายซิมขึ้นแล้วเสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดการใช้อินเทอร์เน็ต อย่างที่บอกว่าซิมเนี่ยผมแนะนำของค่าย True จะมีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ ในคู่มือฉบับสมบูรณ์เนี่ยเราก็มีบอกเหตุผลไว้ แล้วก็มันปัญหาการออฟไลน์ก็น้อย แล้วก็บางค่ายเนี่ย เงินเหลือ 15 บาทก็ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทีนี้การเสียบซิมเนี่ยก็ หงายซิมแล้วก็ แหย่เข้าไปช่องนี้นะครับปื๊ด นี่แล้วกดเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ กดเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ ให้ลงล็อกนะครับ ปื๊ด จะเห็นว่าดังแก๊กแล้วจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะครับ ไฟสีฟ้าติดขึ้นมา และไฟสีฟ้านี้ต้องกระพริบด้วยนะครับ หลังจากนี้แป๊บหนึ่งมันจะต้องกระพริบนะครับ จะเห็นว่ามีการกระพริบแล้วนะครับ ดับปุ๊บปุ๊บ ถ้าไฟสีฟ้าติดค้างอยู่ไม่ยอมกระพริบ แสดงว่า GPS ณตอนนั้นตัวนั้นใช้การไม่ได้นะครับ ใช้การไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเหตุผลอะไรนั้น ในคู่มือมีบอกไว้นะครับ ในคู่มือมีบอกไว้ การใส่ซิม การเสียบซิมและถอดซิมเปรียบเสมือนสวิตช์ของตัว GPS ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะเปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ละค่ายเนี่ยจะเปิดใช้คำสั่งในการใช้งานต่างกันนะครับ เขาเรียกจะเรียกตรงนี้ว่าการเปิด APN นะครับ การเปิด APN นี่ ตรงนี้ ในคู่มือฉบับสมบูรณ์ของเราเนี่ย ถ้าคุณใช้ซิมของ TrueMove เนี่ย ก็จะส่งข้อความนี้ไปปุ๊บ คุณไม่จำเป็นต้องสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอะไรนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องมาซีเรียส เพราะว่ามันใช้ Data ไม่เยอะนะครับ ใช้ Data น้อย Data ไม่เยอะอยู่แล้ว แล้วก็มันทำงานได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ไม่ซื้อซิม True 49 บาทมา เติมเงินสัก 90 หรือ 300 นะครับ ในครั้งแรกนะครับ จะได้มีวันเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะส่งข้อความไปที่ตัวนี้เพื่อเปิดให้มันใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ผมได้เมมเบอร์ของซิมที่ใส่เจ้านี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณเมมเบอร์ไว้นะครับ มันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งข้อความไปเพื่อเปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผมเปิดใช้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เราก็พิมพ์ข้อความนี้เข้าไป ข้อความนี้ เหมือนที่บอกในคู่มือเมื่อกี้นะครับ พิมพ์เข้าไป แต่ว่าผมในขี้เกียจพิมพ์นะครับ มันเยอะนะครับ ตอนนี้คัดลอกเลย ก็วาง เดี๋ยวผมจะส่งข้อความไปนะครับ เปิดใช้เน็ตนะครับของ True ปื๊ด สักพักหนึ่งจะมีข้อความตอบกลับมานะครับAPNOK APNOK ก็คือตอนนี้ เจ้าเครื่องนี้ใช้เน็ตได้แล้วนะครับ ถือว่าใช้การได้แล้วทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์แล้วนะแค่นี้เองนะครับ GPS 1 นะครับ ใช้ได้ทั้งระบบของAndroid และ iPhone นะครับ iOS นะครับ ถ้าเป็น Android ก็เข้าไปในที่นี้ครับGoogle Play นะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าเป็น iOS ก็ไปที่ App Store นะครับ ก็ไปโหลดมา นี่เราจะเข้า Play Store ตรงนี้ปื๊ด เราก็ค้นคำว่า GPH1 เนี่ย พิมพ์เข้าไปเลยครับ GPS1 ค้นหาแล้วเราก็จะเจอแล้วกดปื๊ด นี่จะเจออันนี้ แต่เนื่องจากว่าเครื่องนี้ผมได้ติดตั้งแอป GPS 1 ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขี้เกียจติดตั้งใหม่นะครับ ตอนคุณเข้าไปโหลดเนี่ย คุณก็แค่กดปุ่มติดตั้งแล้วมันก็จะโหลด แล้วมันก็ติดตั้งอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติ พอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็เปิด คุณก็เปิดตรงนี้ หรือว่า เปิดที่หน้าจอก็ได้นี่ตัวนี้นะครับ โลโก้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ โลโก้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป GPS 1 นะครับ เข้าแอปไปปื้อ นี่คือหน้าจอของ GPS 1 นะครับ เป็นอย่างนี้ ของ iPhone ก็เป็นอย่างนี้ คล้ายๆกัน Login by IMEI หรือว่า ID ของเรานะครับ ก็คือ ID เครื่องนะครับ นี่คือ ID เครื่องของแต่ละเครื่องหรือว่าเลข IMEI นะครับ ป้อนเข้าไปในช่องนี้นะครับ นี่ Login by ID นะครับ device ID แล้วก็ password ก็ ถ้าซื้อครั้งแรกก็ 1 2 3 4 5 6 password ไปเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนตรงนี้คือ login by user เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของการติดตามแบบกลุ่มนะครับ เราสามารถสร้าง user ให้ได้เพื่อติดตามแบบกลุ่มก็คือ ครั้งละหลาย ๆ ตัวนะครับ เช่นเป็น GPS ของบริษัทมี GPS เยอะ เช่นว่า 10 20 30 40 50 ตัว 3 4 5 ตัว คือล็อกอินครั้งเดียวเนี่ย สามารถดูได้ทุกตัวพร้อมกันไม่ต้องมาล็อกอินทีละตัวทีละตัวนะครับ การสร้าง User แบบนี้นะครับทำได้เฉพาะ คนที่ดูแล host หรือเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับ เราจะสร้าง User ให้ได้เฉพาะสินค้าที่ซื้อจากร้านเราเท่านั้นนะครับ แล้วคุณสามารถติดตามพร้อมกันได้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะล็อกอินโดย ใช้ ID นะครับ ใช้ ID ของเครื่องปื๊ดนี่ และการใช้ครั้งแรกเนี่ย password จะเป็นพื้นฐานนะครับ 1 2 3 4 5 6 เนี่ย เสร็จแล้วกดตรงนี้ปุ่มนี้ remember ไว้ remember ไว้ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะกดเข้าไป ปื๊ด นี่คือการดูแบบเรียลไทม์นะครับผ่านหน้าจอสดๆนะครับ ผ่านหน้าจอสดๆนะครับ ถ้า GPS ตัวนี้วิ่งอยู่หรือว่าถ้ารถวิ่งอยู่เนี่ยมันก็จะ นี่เลยครับ กระดึบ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 เคลื่อนที่นะครับเราจะเห็นการเคลื่อนที่ทุกอย่างทั้งหมดนะครับ คือเราไม่ต้องส่งข้อความทีละครั้งเป็นครั้งส่ง SMS ไปขอตำแหน่งตรงนี้ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าแบบนั้นมันจะสิ้นเปลืองนะครับแบบนั้นมันจะเปลืองเงินมาก แต่ว่าแบบนี้มันจะประหยัดมากและดูได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงดูได้ทันทีที่ต้องการดูนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะบอกตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อได้นะครับเปลี่ยนชื่อได้มันอยู่ในเดี๋ยวเราจะ มันอยู่ในdevice info นะครับเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้คือบอกสถานะแบตนะครับนี่บอกสถานะแบต ตรงนี้บอกว่าวิ่งด้วยความไวเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ไปขึ้นเหนือล่องใต้ยังไงนะครับ หยุดกี่ นาทีหยุดกี่ชั่วโมง และตรงนี้ถ้าเป็นสีเทาก็คือออฟไลน์นะครับถ้าเป็นสีเทาออฟไลน์ออฟไลน์โดยคุณสั่งออฟไลน์เองหรือมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มันมีหลายสาเหตุนะครับในคู่มือเต็มจะบอกไว้นะครับ ในคู่มือตัวนี้จะบอกไว้หมดเลยคุณจะได้รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คู่มือตัวนี้ คุณต้องไปอ่านนะครับเมื่อซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ยคุณต้องอ่าน เดี๋ยวตรงนี้ไปบอกในคู่มือดีกว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะครับมันมีเรื่องของเทคนิคต่างๆสถานการณ์ต่างๆคุณต้องเข้าใจและก็ต้องปรับใช้
กดปุ่มนี้ปุ๊บ เปลี่ยนแผนที่ได้ ก็ย่อขยายได้นะครับย่อขยายได้ ปุ่มสามเหลี่ยม ด้านซ้ายขวานี่ถ้าเป็นมือถือ iPhone เนี่ยหมายถึงว่าเขาใช้ ติดตาม ใช้นำทางไปหาตัว GPS ได้นะครับถ้า iPhone เนี่ยกดปุ๊บมันจะนำทางไปให้ว่า GPS อยู่ไหนแต่ว่า iPhone ของคุณต้องเปิดตำแหน่งของมือถือของคุณไว้ด้วยนะครับมันจะได้อ้างอิงกันนะครับส่วนถ้ามือถือยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยเราก็ประยุกต์จาก ระบบของ Google นะครับ มีสอนในคู่มือนะครับ ถ้าคุณต้องการดู Street View นะตำแหน่งนั้นๆด้วยก็อย่างที่บอกนะครับประยุกต์ร่วมกับ Google Map นะครับแผนปุ๊บถ้าดูเมื่อวานกดนี้ถ้าดูเลือกวันได้ครับวันเวลา นี่ เลือกวันเวลาได้ Custom ไหมเนี่ยครับเลือกวันเวลานี่คือเมื่อวานอันนี้คือเลือกวันเวลาอันนี้คือเลือกวันนี้ ไปอ่านเพิ่มเติมในคู่มือนะครับในคู่มือมีสอนทุกอย่างมีให้เห็นทุก ส่วนปุ่ม2ปุ่ม GO เนี่ย GO นี่ก็คือ ตั้ง การแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกขอบเขตนะครับ GPS ของร้านนี้ ค่อนข้างจะแม่นยำแม้ว่ารถจะจอดอยู่กับที่หรือจอดในตัวอาคารฉะนั้นคุณสามารถตั้ง ได้ที่ประมาณ100 เมตร200 เมตร300 เมตรอยู่ที่200 เมตร300 เมตรกำลังดีนะครับ หรือว่า500 เมตร 1000 เมตรก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งมากอะไรมากมายอาจจะ 200-300 เมตรก็ได้แล้วก็ ไปดูรายละเอียดในคู่มือเองนะครับอ่านในหัวข้อต่างๆนะครับ มันจะมีหัวข้ออยู่นะครับเช่นหัวข้อการ แจ้งเตือนเมื่อออกนอกขอบเขตการแจ้งเตือนเมื่อมีการสั่น การแจ้งเตือนเมื่อแบตอ่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหัวข้ออยู่ มันจะมีรายละเอียดมากกว่าในวิดีโอนี้นะครับผมไม่สามารถพูดเยอะได้นะฮะ ตรงนี้คือกดเพิ่มรัศมีเข้าไปปุ๊บ อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็เซฟแล้วบันทึก เซฟปุ๊บ สมมติคุณจะแก้ไขก็มากดแช่ไว้ แก้ก็คือ edit ถ้าจะลบทิ้งไม่ใช้งานแล้วกลัวจะเปลืองแบตถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้งก็ delete อย่างนี้ ปุ่มไม้นี้ก็คือจะดูว่า มีการวิ่งในวันนั้นๆกี่กิโลเมตรสมมุติว่าคุณเป็นบริษัทขนส่งคุณต้องการรู้ว่าภายในเดือนนี้มีการวิ่งกี่กิโลเมตรแล้วก็พนักงานเนี่ยเบิกค่าน้ำมันเท่าไหร่เหมาะสมมันจะดูของเมื่อวานได้เป็นต้นไปนะครับ ไอ้ไม้เนี่ยมันจะดูได้เมื่อวานเป็นต้นไป เลือกวันเวลาได้นะครับ เลือกวันเวลาได้Device Message คือประวัติการแจ้งเตือนว่ามีการแจ้งเตือนอะไรมาบ้างบางครั้งคุณตอนที่แจ้งเตือนมาเนี่ยคุณไม่รู้ไม่ได้อยู่ใกล้มือถือ ไม่ทราบเช่นว่าแจ้งเตือนเมื่อรถวิ่งออกนอกขอบเขต เวลานั้นเวลานั้นแจ้งเตือนเมื่อมีการสั่นแจ้งเตือนเมื่อแบตอ่อน แจ้งเตือนเมื่อรถวิ่งไวกว่ากำหนดประมาณนี้ครับ Alarm Setting ก็ไม่มีอะไรนะครับกด on ไว้นะครับ ก็คือให้มันแจ้งเตือนโดยมีเสียงหรือเปล่าประมาณนั้นครับ Setting เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะ Setting Device Info ก็คือข้อเนี่ย คุณสามารถป้อนค่าต่างๆคุณสามารถ เปลี่ยนชื่อของ GPS ได้นะครับในคู่มือมีสอนทั้งหมดนะครับกดปุ่ม แล้วก็ในส่วนของปีนี่คือ วันหมดอายุนะครับ นี่คือวันหมดอายุของที่นี่ประมาณ100 ปีตั้งไว้100 ปียาวๆนะครับ Change password นี่ก็เปลี่ยน password นะครับเปลี่ยนเป็น password ของคุณเองในการล็อกอิน exit ก็คือ log out ก็คือออกจาก เครื่องไป ต่อไปในหน้า Setting ก็กดปุ่มนี้ปึ๊บ หรือปุ่มนี้ก็ได้ Work Mode ก็คือ สั่งให้มันทำงานในโหมด Real Time หรือโหมด Saving โหมด Real Time ก็คือโหมดดูผ่านแอปปกติ โหมด Saving Mode ก็คือโหมด Standby ก็คือมันจะไม่อัปเดตตำแหน่งผ่านแอปนะครับ คุณจะดูตำแหน่ง หลังจากคุณตั้งโหมดนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะดูตำแหน่งได้ด้วยการส่ง SMS ไปถามเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณตั้งโหมด Real Time เนี่ยคุณสามารถดูประวัติการเดินทางได้ประวัติระยะทางเข็มไมล์ได้ การแจ้งเตือนต่างๆ ได้หมด ถ้าคุณตั้งโหมด Real Time หรือโหมดปกติ แต่ถ้าคุณเลือก Saving Mode หรือเลือกโหมด Standby อะไรพวกนี้ มันจะไม่มีประวัติการเดินทาง ไม่มีการบันทึกอะไรทั้งนั้นนะครับในการแจ้งเตือนต่างๆ มันจะไม่แจ้งมานะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยถ้าคุณอยากดูคุณต้องส่งข้อความไปถามเป็นครั้งคราวนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกดปุ่ม Saving Mode หรือว่า Smart Mode นะครับ Smart Mode หมายถึงแล้วว่าเราเลือกเวลาให้มันอัปเดตตำแหน่งทุกๆกี่วินาทีนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ไปสั่งผ่านโดยการส่งข้อความไปตั้งค่าดีกว่า ส่ง SMS ไปตั้งค่าดีกว่าในคู่มือฉบับเต็มของเรา ในหัวข้อการใช้งานผ่าน SMS เนี่ยจะมีคำสั่งต่างๆ ในการตั้งค่าพวกนี้นะครับ มันแม่นยำกว่า การที่คุณจะสั่งอะไรผ่านแอปเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่า GPS ของคุณเครื่องนี้มันต่อเน็ตอยู่ด้วยนะครับ ถึงจะสั่งผ่านแอปได้ เพราะการสั่งผ่านแอปก็คือการสั่งผ่านเน็ตนะฮะ ฉะนั้นเพื่อความมั่นใจคุณไปสั่งผ่าน SMS ดีกว่าในบางเรื่องนะครับ Over Speed ก็แจ้งเตือนเมื่อความเร็วตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เพราะว่าทางร้านตั้งไปให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ปิดการแจ้งเตือน ไม่มีอะไร Vibration ก็การแจ้งเตือนเมื่อมีการสั่น การสั่นเช่นว่ามีคนมาเข็นรถคุณหรือมีการสั่นเล็กน้อยตรงเนี้ย มันก็จะแจ้งเตือนกลับมา ไปอ่านเพิ่มเติมในคู่มือฉบับเต็มนะครับ มันมีคำสั่งการเปิดปิดแบบง่ายไว้ให้ด้วยนะครับ คือถ้าไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าไม่ใช้ตอนนั้นก็ให้สั่งปิดไว้นะครับ ไม่นั้นมันจะแจ้งเตือนมาเรื่อยๆนะครับ จะเปลืองแบตนะครับ Reboot ก็สั่งเปิดปิดเครื่องนะ Center Number ไม่ต้องใส่อะไรไปนะครับ เป็นการลบ ถ้าคุณใส่ไปแล้วในส่วน Center Number คุณลบทิ้งไม่ได้นะครับ ลบทิ้งไม่ได้นะครับ นอกจากคุณ Restore คืนค่าโรงงานเท่านั้นนะครับ ถึงจะลบทิ้งได้ แต่คุณเปลี่ยนได้นะครับ การ Restore คืนค่าโรงงานทำยังไงนั้นก็ไปดูในคู่มือนะครับ Voice Monitor ก็คือการดักฟัง ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ รุ่นนี้ถ้าคุณอยากฟังเนี่ย คุณโทรไปหามันเลยครับ โทรไปหามันเลย โทรไปหามันเลย มันก็จะรับสายภายในไม่เกิน3 ตืดนะฮะ โหล คุณก็เปิด เสียงบนมือถือแล้วก็ฟังนะครับ เปิดให้ดังที่สุด Low Power Alarm ก็คือเมื่อแบตอ่อนเนี่ยให้มันแจ้งเตือนมาหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยไปอ่านในคู่มือฉบับเต็มนะครับ มีรายละเอียดมากกว่านี้ เช่นการตั้งโหมดประหยัดพลังงานได้ 3 โหมด โหมด real time โหมด real time ที่ เพิ่มลดความไวในการอัปเดตตำแหน่งว่ากี่วินาทีกี่วินาที แล้วก็โหมด standby ก็โหมดคือโหมดที่ดูผ่าน SMS อย่างเดียว แล้วก็โหมดจำศีลก็คือโหมดที่ปิดระบบทุกอย่างเพื่อประหยัดแบตสูงสุดและมันจะทำงานอีกครั้งเมื่อมีการปลุกขึ้นมาเท่านั้น เช่นบางสถานการณ์เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องประหยัดแบตสูงสุด เช่นรถหายเนี่ยคุณถ้าคุณยังใช้ในโหมด real time อยู่เนี่ยแต่คุณยังตามหาไม่ได้เนี่ยคุณต้อง ตั้งเป็นโหมดจำศีลไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยวิ่งตามหาเมื่อจำเป็นเท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับ GPS offline แก้ไขได้ยังไง เช็คได้ทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ บางครั้งเป็นเกิดขึ้นจากที่เรา ไม่เข้าใจแล้วก็ใช้งานไม่ถูกต้องเองนะครับ ทุกอย่างสามารถเช็คได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในคู่มือมีสอนหมดเช็คเป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้สำคัญมากต้องไปอ่านด้วยนะหัวข้อนี้นะครับ